อ่ะอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งอ่า อ่าสวยสวย อ่ะเดินเบาเดินเบาเดินเบาให้เกียร์ฟังหน่อยอ่ะเดินเบาเดินเบา อ่าเบาได้อีกนะครับเบาได้อีก มาพีดีโอมามาพีดีโอมาทำพีดีโอให้แกดูหน่อยอ่า อ่ามาครับลองระบบเกียร์ให้ดูนะครับ อ่าไปครับช่าง อ่ายกด้านหน้าขึ้นโชว์หน่อยอ่าขึ้นลงขึ้นลงโชว์หน่อย อ้าวหัน อ่าหันหลังอ่าหันหลังนะหันหลังอ่า อ่า อ่าด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค เดินเบาๆก็ได้ฮะเดินเบาๆก็ได้ เครื่องนี่ดังดีๆนิ่งๆเลยนะ